สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot-TH อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จะมายิงหนังสติ๊กโดยการจับแบบ 45 องศานะครับผม ก็เป้าเป็น กระป๋องเบียร์นะครับกระป๋องเดิมนะครับ ระยะที่ใช้ยิงเป็นระยะ 10 เมตรนะครับจำนวน 10 ลูกนะครับ พอดีเขามาวิ่งเนาะตะกี้ก็ถ่ายไปคลิปนึงแล้วแต่ว่า จังหวะเขาวิ่งมาพอดีนะครับผมก็เลย ตัดจบไม่ได้นะครับผมก็เลยถ่ายคลิปนึงแล้วกันเนาะนะครับ ระยะเดิมนะครับ 10 เมตรนะครับ ต้องคอยดูรถนะครับผม โดนนะครับผม ไม่โดนนะฮะ ลูกที่2แล้วนะ ลูกที่3ไม่โดนนะฮะ โอ้ลูกที่4ไม่โดน มันออกซ้ายนะผมพยายามดึงมาขวามันก็ ไม่มา ไม่โดนนะครับ5ลูกแล้วนะ เดี๋ยวขอเล็งนานๆนิดนึงนะครับ โดน เท่าไหร่ล่ะ น่าจะ6แล้วเนาะ6ครับผม ไม่โดนนะครับ7แล้วนะครับ8โดนนะครับ9ไม่โดนนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับผม โดนนะครับผม10นะฮะ ก็ยังยิงยากเหมือนเดิมนะ <laughs> คือผมต้องหาเวลา นอกรอบนะครับ ถ้าหาได้ แบบยิงในแต่ละวันหลายๆรอบหน่อยเนี่ยนะครับ วันหนึ่งซ้อมหลายๆหนนะฮะ ผมว่าน่าจะ โอเคกว่านี้เนาะ แต่ก็ต้องทำใจแล้วครับผมเพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับผมไม่ค่อยว่างนะครับ จะว่างก็ตอนที่ทำคลิปนี่แหละนะครับตอนเช้าๆนะฮะก่อนที่จะไปทำงานนะครับผม รถมานะครับ หรือเปล่า ต้องคอยดูนะครับเพราะว่าทางที่ไปอย่างเงี้ยปิดนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาทำถนนนะครับ ต้องคอยดูนะครับ เพราะว่า เมื่อสักครู่เนี้ย ผมก็กำลังยิงอยู่แหละ แล้วก็ไม่ทันสังเกตนะครับ ว่ารถเข้ามาด้านหลัง รถเงียบนะฮะ คืออยู่ๆก็ มาโผล่ด้านหลังแล้วอะไรเงี้ย ผมก็ต้องรีบ วิ่งมาเก็บเป้านะฮะ คลิปนี้ก็ทำได้ประมาณนี้นะครับผม คือ ยังยากอยู่นะสำหรับผมนะสำหรับใครที่ยิงแม่นนะฮะก็ยินดีด้วยครับผม เพราะว่าผมยังยิงไม่โดนเลยนะครับ ยังยิงไม่แม่นเลยนะครับ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รีบเนาะไม่รีบนะครับผม เป็นเพื่อ ถ้าคือเรายิงแม่นมันก็ เหมือนกับ ไม่ท้าทายแล้วนะครับ ไม่ท้าทายมันก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆที่ท้าทายเรื่อยๆนะครับผม เล่นแล้วจะได้สนุกนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ยังเป็นความท้าทายสำหรับผมอยู่นะฮะก็ ฝึกไปนะครับผมไม่รีบนะฮะถ้าเราทำสำเร็จเร็วนะครับ เราก็จะเบื่อเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นคือ ไปเรื่อยๆแล้วกันไม่รีบนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยเนาะสำหรับสินค้าของเพจ Slingshot TH นะครับ มีจำหน่ายนะครับยางหนังสติ๊กนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสเปคตัดนะฮะหรือว่าสเปคมาตรฐานนะครับมีจำหน่ายนะฮะตั้งแต่ขนาดความหนา 0.5 0.6 0.7 0.75 0.8 0.85 1 มิลนะครับผมหนาสุดคือ 1 มิลนะครับ ลูกเหล็กมีจำหน่าย100 ลูกครึ่งกิโล1กิโลนะครับผม ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมานะฮะที่เพจ Slingshot TH นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผม